โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่วง quest ประจำวันนี้ก็มีความสำเร็จนะ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับน้องแมวในโรงแรมที่ท่าเรือ โดยคำขอนั้นจะเกี่ยวข้องกับผู้จัดการโรงแรมซาร่าที่ในตอนนี้แมวของเธอนั้นหายไป เธอนั้นไม่สามารถเรียกมันกลับมาได้เพราะเธอนั้นเจ็บคออยู่ การออกเสียงภาษาแมวเลยผิดเพี้ยนไป มันก็ต้องเป็นหน้าที่ใครล่ะที่ต้องไปหา เพราะคนผมทองตรงนั้นน่ะมาช่วยหน่อยสิโดยความสำเร็จที่เราจะได้ในครั้งนี้นั้น เราจะต้องช่วยเหลือแมวของเธอ 3 ครั้ง ก็เพราะว่ามันมี 3 ตัวที่เราต้องออกตามหา แต่ quest ประจำวันมันมาครั้งละตัวนะ โดยการตามหานั้นเราก็ต้องตามทิศทางไปให้ถูก แล้วเมื่อเจอตัวมันแล้ว เราต้องเรียกชื่อมันเป็นภาษาแมว โดยตัวของแมวลาเล่นั้นต้องเรียกมันเมียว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  ในตัวต่อไปก็คือตัวของนากริส ซึ่งวิธีการเรียกก็คือเมียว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  และตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือตัวของโลซาน ซึ่งวิธีการเรียกมันก็คือเมียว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 ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราตามหามันครบทั้ง 3 ตัว โดยไม่ซ้ำกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ความสำเร็จถ้าคุณแน่อย่าแพ้เจ้าเหมียว ซึ่งชื่อความสำเร็จภาษาไทยนั้นก็ดักคนมีอายุได้มากเลย ก็คือรายการถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กประถม ที่เพิ่งฉายไปได้ไม่นานนี้เองเมื่อปี 2552อะนะ แต่ถ้าชื่อความสำเร็จภาษาอังกฤษก็คือ Catch Mouse If You Can ก็ล้อมาจาก Catch Me If You Can นั่นเอง ก็เป็นว่าประมาณนี้สำหรับความสำเร็จจาก quest ประจำวัน ถ้ามี quest ประจำวันอะไรเพิ่มเดี๋ยวมาใส่ต่อ วันนี้ก็พอแค่นี้ไปก่อนละ แล้วเจอกันใหม่ทุกคน บ๊ายบายจ้า